ลิเวอร์พูลมอบเหรียญย้อนหลังให้ สิบสี่ ตำนาน ตำนานเหล่านี้พลาดเหรียญแชมป์ไปได้อย่างไร ทั้งที่พวกเขาคือส่วนหนึ่งของ ยี่สิบ แชมป์ลีก และใครคือผู้ที่จุดประกายให้เกิดแคมเปญตามล่าหาเหรียญเหล่านี้ สโมสรลิเวอร์พูลได้จัดพิธีมอบเหรียญรางวัลชนะเลิศฟุตบอลลีกย้อนหลัง ให้กับอดีตนักเตะ สิบสี่ คน ที่เป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกหนึ่งใน ยี่สิบ สมัย ที่สโมสรทำสถิติไว้ เหรียญรางวัลที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษนี้ ได้รับการสลักชื่อเฉพาะตัวผู้เล่น และฤดูกาลที่คว้าแชมป์ เนื่องจากในอดีต นักเตะกลุ่มนี้พลาดโอกาสรับเหรียญรางวัลไป เพราะติดเงื่อนไขเกณฑ์การลงสนามของฟุตบอลลีกอังกฤษ หรือ English Football League ที่บังคับใช้ในขณะนั้น ลิเวอร์พูลใช้โอกาสก่อนเกมคาราบาวคัพที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันที่แอนฟิลด์ในการมอบเหรียญรางวัลเหล่านี้ โดยมีเซอร์เคนนี่ดาวกลิชผู้อำนวยการที่ไม่ใช่ผู้บริหาร เป็นผู้มอบร่วมกับโจนาธานแบมเบอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของสโมสร อดีตผู้เล่นที่ได้รับเหรียญในครั้งนี้ รวมถึง AlanKennedy ลง แปด นัด ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เดวิด แฟร์คลัฟ ลง แปด นัด ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ยานโมบี ลง เจ็ด นัด ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด RonnyRosenthal ลง แปด นัด ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ TerryMcDermott ลง เก้า นัด ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จอห์นวอล์กได้รับ สอง เหรียญสำหรับฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก อีกด้วย นอกจากผู้เล่นที่เข้าร่วมพิธี ยังมีอดีตผู้เล่นอีก สี่ คนที่ไม่สามารถมาร่วมงานได้ และได้รับเหรียญแยกต่างหาก เช่น แซมมี่ลี และสตีฟไฮเวย์ นอกจากนี้ยังมีการมอบเหรียญให้กับครอบครัวของโจอี้จอห์นส์สำหรับการลงเล่น สิบสาม นัด ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ด้วย โจนาธานแบมเบอร์ ตัวแทนสโมสรกล่าวแสดงความรู้สึกว่า เป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยอารมณ์สำหรับหลายคน และถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราสามารถจัดหา และมอบเหรียญรางวัลชนะเลิศลีก ให้กับตำนานของเราทุกคนได้ บทบาทของพวกเขาในการคว้าแชมป์ลีกหนึ่งหรือสองสมัยจาก ยี่สิบ สมัยของเรา คู่ควรที่จะได้รับเหรียญนี้ การมอบเหรียญรางวัลย้อนหลังในครั้งนี้ เกิดขึ้นหลังจากแคมเปญรณรงค์จาก The Red Man ที วี ที่ได้ทำสารคดีชื่อ Unawarded The Missing Medals of Liverpool Legends เผยแพร่เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับอดีตนักเตะเหล่านี้ การที่สโมสรให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ และให้เกียรติผู้เล่นที่ครั้งหนึ่ง เคยมีส่วนร่วมในการสร้างความสำเร็จของทีม ถือเป็นการกระทำที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง และเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคำว่า you never walk alone
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ